เมื่อโลกถูกทำลายจนไม่สามารถอาศัยอยู่ได้ มนุษย์จึงต้องอพยพไปอยู่ดาวดวงอื่น แต่ว่าพวกเขากลับเจอมนุษย์กลุ่มแรกที่มาอาศัยอยู่ก่อนหน้า คนเหล่านั้นจะเป็นมิตรหรือศัตรู เชิญไปรับชมกันเลยครับกับ The 100 หลังจากที่คลาร์กได้เข้ามาในบาโดและพบกับบิลคาโดแกน คลาร์กก็บอกบิลว่าตอนนี้จิตของแคลรี่ถูกเก็บไว้ในเฟรมแล้ว เนื่องจากเธอได้เอาเฟรมใส่เข้าไปในตัวเอง แล้วก่อตั้งยุคของผู้บัญชาการขึ้นมา จากนั้นคลาร์กก็บอกว่าถ้าบิลอยากจะได้เฟรมไป ก็ส่งตัวเพื่อนของเธอที่ถูกจับมาก่อน บิลก็เลยสั่งให้แอนเดอร์ส่งตัวสามสาวเข้ามาหาคลาร์กแต่ว่าพอพวกออกเทเวียถอดหมวกออกมา ตอนนี้พวกเธอกลับกลายเป็นพวกของสาวกไปซะแล้วตัดภาพมาทางฝั่งของแซงตัม หลังจากที่เหล่านักโทษและบุตรแห่งแกรเบลได้ยึดเมืองเอาไว้ นิกกี้ก็ประกาศว่าเธอต้องการตัวรัสเซล เมอร์ฟี่ และเลเวน ถ้าหากว่าทั้ง 3 คนไม่มาภายใน 20 นาที เธอจะฆ่าตัวประกันทิ้ง ซึ่งพออินด้าได้ยินแบบนั้น เธอจึงเข้าไปหาเชดเฮด้าที่อยู่ในห้องขัง เพราะต้องการให้เขาหาทางช่วยตัวประกันที่ถูกจับไว้ ซึ่งอินด้าบอกว่าถ้าเชดเฮด้ายอมช่วย เธอจะหาคนมาเล่นหมากรุกให้กับเขาทุกวัน เชดเฮด้าเลยเอาแผนที่ของรัสเซลออกมาให้ดู ว่าในวังมันยังมีอุโมงค์ซ่อนอยู่ใต้นั้น และถ้าอินด้าแอบเข้าไปในอุโมงค์ก็อาจจะช่วยคนที่ถูกจับได้ จากนั้นเมอร์ฟี่กับเชดเฮด้าก็พากันออกไปหานิกกี้ และพอนิกกี้เห็นว่าพวกเขามากันแค่2คน จึงถามว่าตอนนี้เลเว่นอยู่ที่ไหน เมอร์ฟี่ก็บอกว่าตอนนี้เลเว่นกำลังออกไปทำงานข้างนอก เดี๋ยวก็คงจะกลับมา ทันใดนั้นเนลสันก็บอกให้พวกเมอร์ฟี่บอกกับคนในแซงตัมว่าจริงๆ แล้วพวกเขาไม่ใช่พวกพราม เมอร์ฟี่กับเชดเฮด้าจึงออกไปพูดต่อหน้าทุกคน บอกว่าตอนนี้พวกพรามตายกันหมดแล้ว และเชดเฮด้าก็กำลังใช้ร่างของรัสเซลอยู่ ในระหว่างนั้นเวลาก็ได้ครบ 20 นาทีพอดี เมื่อนิกกี้เห็นว่าเลเว่นไม่มาตามนัด เธอจึงคิดจะฆ่าเอมิลี่เพื่อแก้แค้น แต่เมอร์ฟี่บอกว่าคนที่ทำให้พวกของนิกกี้ตายไม่ใช่เลเว่น แต่เป็นเขาเองที่เป็นคนปล่อยให้ฮัชต้องตาย และในขณะที่เมอร์ฟี่กำลังพูดให้นิกกี้หันมาสนใจเขา ทันใดนั้นอินด้ากับวอนครูก็พากันบุกเข้ามาทางอุโมงค์แล้วจัดการกับพวกนักโทษจนสามารถยึดวังกลับมาได้ จากนั้นพออินด้าจับนักโทษและบุตรแห่งแกรเบลออกไปกันหมดแล้ว ผู้มีศรัทธาก็เริ่มรวมตัวกันเพื่อขับไล่รัสเซลตัวปลอม ซึ่งอินด้าก็คิดว่ามันคงจะถึงจุดจบของเชดเฮด้าแล้ว เธอจึงปิดประตูห้องโถงเอาไว้ แล้วสั่งทหารที่เฝ้าอยู่ว่าห้ามเปิดประตูเด็ดขาด แต่ว่าพอเมอร์ฟี่ได้ยินเสียงโหยหวนของคนข้างในห้อง เขาจึงพยายามจะเปิดประตูเข้าไปดู และเผลอพูดขึ้นมาว่าเชดเฮด้ากำลังฆ่าพวกเขา พอพวกทหารของเชงเกด้าครูได้ยินแบบนั้น พวกเขาจึงเปิดประตูเข้าไปดู และก็เห็นว่าผู้มีศรัทธาในห้องถูกจัดการกันไปหมดแล้ว และเมื่อคนจากเผ่าเชงเกด้าครูรู้ว่าเชดเฮด้ากลับมาอีกครั้ง พวกเขาก็พากันคุกเข่าลง จากนั้นเชดเฮด้าก็หนีออกไปหามาดี้ที่ร้านอาหาร แล้วสั่งให้มาดี้คุกเข่าให้กับเขา ถ้าไม่อย่างนั้นเขาจะตามไปฆ่าคนที่มาดี้รักทุกคนทำให้มาดี้ต้องยอมคุกเข่าให้กับเชดเฮด้า เขาเลยปล่อยมาดี้ทิ้งเอาไว้ แล้วกลับออกไปจากร้านอาหาร ตัดภาพกลับมาที่ดาวบาโด หลังจากที่คลาร์กได้พบกับออกเทเวียอีกครั้ง เธอก็บอกบิลว่าจะให้เฟรมไป แต่ต้องส่งตัวเพื่อนของเธอกลับไปที่แซงตัมก่อน แต่เอ็กโคก็ดันบอกว่าทั้ง 3 คนจะไม่กลับไป เพราะพวกเธอมีสงครามที่ต้องเข้าร่วม คลาร์กจึงหันไปถามบิลว่าเขาทำอะไรกับพวกออกเทเวีย ทำไมพวกเธอถึงกลายมาเป็นแบบนี้ แอนเดอร์จึงบอกว่าพวกเขาไม่ได้ทำอะไร ทั้ง3คนแค่ตัดสินใจเข้าร่วมกับเผ่าพันธุ์เพื่อรบในสงครามครั้งสุดท้ายเท่านั้น คลาร์กเลยยื่นข้อเสนอใหม่ขึ้นมา บอกว่าจะขอคุยกับเพื่อนของเธอก่อน โดยไม่มีพวกของบิลมาอยู่ด้วย บิลจึงสั่งให้แอนเดอร์พาสาวกของเขาออกไป แล้วปิดประตูห้องศิลาเพื่อให้พวกคลาร์กคุยกัน จากนั้นคลาร์กก็ถามแกรเบลว่าทำไมพวกนั้นถึงคิดว่าเฟรมอยู่ในหัวของเธอ แกรเบลบอกว่าพวกเขาจะมีห้อง M-Cap ที่สามารถดึงความทรงจำได้ และพวกเขาก็ได้เห็นมันมาจากออกเทเวีย ตอนที่คลาร์กเอาเฟรมใส่เข้าไปในตัวเองช่วงสงครามกับอัลลี่ จอร์แดนจึงพูดว่าถ้าพวกนั้นคิดว่าเฟรมอยู่ในตัวของคลาร์กก็แสดงว่าออกเทเวียไม่ได้บอกความจริงทั้งหมดไป หมายความว่าพวกเธอยังไม่ได้เข้าร่วมกับพวกนั้นจริงๆ คลาร์กเลยสั่งให้จอร์แดนกับไนล่าเฝ้าบิลเอาไว้ก่อน ส่วนเธอและคนอื่นๆจะเข้าไปหาออกเทเวีย ตัดภาพมาที่เอ็กโค เธอกับสาวกคนหนึ่งได้เข้าไปหาโฮปที่ห้องขัง เพื่อเตรียมจะส่งโฮปไปที่ดาวรับโทษ และพอโฮปเห็นว่าเอ็กโคหักหลังเธอ จึงพุ่งเข้าไปหาด้วยความโกรธ แต่ว่าก็ถูกสาวกอีกคนจับตัวเอาไว้ ทันใดนั้นเอ็กโคก็ฆ่าสาวกคนนั้นทิ้ง แล้วบอกโฮปว่าเธอไม่ได้จะเข้าร่วมกับพวกนั้น แต่แกล้งทำไปเพื่อจะหาทางฆ่าพวกมันทุกคน และตอนนี้เพื่อนของเธอก็มาถึงกันแล้ว เอ็กโคจึงอยากให้โฮปพาทุกคนกลับไปภายใน1 ชั่วโมง เพราะเอ็กโคได้วางแผนบางอย่างเอาไว้ และถ้าพวกเขาไม่ยอมกลับไป ทุกคนก็จะตายกันหมดแล้วภาพก็ตัดมาที่แสงตัมตอนนี้พวกเมอร์ฟี่กำลังช่วยกันตามหามาดี้ เพราะกลัวว่าเธอจะถูกเชดเฮด้าทำร้าย ซึ่งพอเมอร์ฟี่ขึ้นไปข้างบนห้อง ก็เห็นว่ามาดี้กำลังนั่งอยู่กับโบด้วยความหวาดกลัว เมอร์ฟี่จึงเข้าไปหาและบอกเธอว่าปลอดภัยแล้ว พร้อมกับปลอบให้มาดี้ตั้งสติเอาไว้ และในระหว่างที่อินด้ากับอิมลี่พากันเข้ามา ทันใดนั้นเชดเฮด้าก็ใช้เครื่องขยายเสียงประกาศให้ทุกคนได้ยิน ว่าตอนนี้ผู้บัญชาการตัวจริงได้กลับมาแล้ว และเขาคิดจะทำให้ทุกคนกลับมารับใช้เขาอีกครั้งตัดภาพกลับมาที่ดาวบาโด แกรเบลได้ถามบิลว่าทำไมเขาถึงยังไม่ตาย บิลจึงบอกว่าเขาใช้ cryogenic ซึ่งมันมีหลักการทำงานเหมือนกับ cryosleep จากนั้นก็หันไปถามว่าคุณคือแกรเบลใช่ไหม เพราะแอนเดอร์เล่าเรื่องให้เขาฟังแล้ว พร้อมกับพาแกรเบลไปดูที่จอมอนิเตอร์ บอกว่าตอนที่เขามาถึงที่นี่ครั้งแรก เขาได้พบคำเตือนจากชาวบาโดที่ทิ้งเอาไว้ และได้ใช้เวลากว่าศตวรรษเพื่อหาคำตอบของอักษรเหล่านั้น จนในที่สุดเขาก็แปลมันออก ข้อความมันเขียนไว้ว่าเมื่อสงครามครั้งสุดท้ายได้เริ่มขึ้น มันจะทำให้เปลี่ยนผ่านไปสู่ความยิ่งใหญ่ และพัฒนาไปสู่สิ่งที่ดีกว่าเดิม จอร์แดนจึงบอกว่ามันไร้สาระ เพราะการทำสิ่งที่แย่ที่สุดอย่างสงคราม มันจะทำให้พัฒนาไปสู่จุดที่ดีกว่าได้ยังไง แต่บิลก็บอกว่ามันคือจุดจบของความรุนแรง เพราะมันจะเป็นสงครามครั้งสุดท้าย จากนั้นบิลก็บอกว่าเขาหิวข้าวแล้ว และเดินออกจากห้องไปโดยไม่สนใจใครทั้งนั้น แกรเบลจึงตามออกไปแล้วบอกว่าเขาจะพากลับมาเอง ส่วนทางฝั่งของคลาร์กเธอได้เข้าไปหาออกเตเวียกับดิโอซ่าที่รออยู่ในห้อง ซึ่งทั้งสองคนก็แกล้งทำเป็นพวกนั้นเหมือนกัน เพราะคิดว่าคลาร์กจะต้องตามมาช่วย แต่ทันใดนั้นโฮปก็เข้ามาหาทุกคนดิโอซ่าก็เลยแนะนำให้ทุกคนได้รู้จักว่านี่คือโฮปเป็นลูกสาวของเธอเอง และผลจากการเหลื่อมล้ำของเวลาที่ไม่เท่ากันทำให้ตอนนี้ทุกคนได้เจอกับโฮปที่โตขึ้น โฮปบอกว่าตอนนี้ต้องรีบไปที่ห้องศิลาแล้ว เพื่อจะได้พากันหนีออกไปจากบาโด แต่เลเว่นก็ถามว่าแล้วตอนนี้เอโคอยู่ที่ไหน ซึ่งโฮปก็บอกว่าเอโคกำลังจะตามมา แต่ว่าคนอื่นๆไม่เชื่อ เพราะเอโคต้องการจะแก้แค้นให้เบลามี่ โฮปเลยบอกไปว่าเธอรู้มาแค่นี้ เอโคสั่งให้รีบหนีไปภายใน1 ชั่วโมง ซึ่งเธอไม่ได้บอกให้รู้ว่าจะทำอะไร รู้แค่ว่าเลวิสจะช่วยเธอได้ และพอออกเทเวียได้ยินแบบนั้น เธอจึงเปลี่ยนใจไปหาเลวิสแทน เพราะกลัวว่าเอ็กโคจะฆ่าเขา ซึ่งพอไปถึงก็เห็นว่าเลวิสกำลังถูกมัดเอาไว้ ออกเตเวียจึงถามว่ามันเกิดอะไรขึ้น เลวิสบอกว่าเอ็กโคฆ่าคนต่อหน้าเขา และตอนนี้เธอก็ได้เจมนายไปแล้ว ซึ่งมันก็คืออาวุธชีวภาพที่เคยทำให้ชาวบาโดโบราณสูญพันธุ์ไป เอ็กโคคิดจะเอามันไปใส่ในระบบทำความชื้น เพื่อทำให้มันกระจายไปในอากาศ ซึ่งเธอคิดจะทำให้มันฆ่าทุกคนในบาโด พอทุกคนได้ยินแบบนั้น จึงพากันออกไปเพื่อจะหยุดเอ็กโค ซึ่งออกเทเวียก็ได้ปล่อยเลวิสทิ้งเอาไว้ เพราะกลัวว่าถ้าปล่อยเขาออกมาตอนนี้ เลวิสอาจจะไปตามสาวกคนอื่นๆ ส่วนทางฝั่งของแกรเบียลในขณะที่กำลังนั่งรอบิลกินอาหาร ระหว่างนั้นแอนเดอร์ก็เข้ามาหาเพื่อจะขอคุยด้วย บิลเลยบอกให้คนพาแกรเบียลกลับไปที่ห้อง แล้วถามแอนเดอร์ว่ามีเรื่องอะไร และในขณะเดียวกันที่ห้องศิลา พอจอแดนได้ลองดูข้อความโบราณเหล่านั้นอีกครั้ง เขาก็คิดว่าโครงสร้างของตัวอักษร บางทีมันอาจจะเหมือนกับภาษาเกาหลี ซึ่งปู่ของจอแดนนั้นเป็นคนเกาหลี มอนตี้จึงสอนภาษานี้ให้กับเขาด้วย ภาษาเกาหลีนั้นจะมีตัวอักษรซ้อนกันอยู่ในบล็อกของพยางค์และบางทีภาษาของบาโดก็อาจจะเป็นแบบนั้น ซึ่งหมายความว่าบิลอาจจะถอดรหัสของข้อความผิดไป และคำว่าสงครามครั้งสุดท้าย จริง ๆ แล้วมันอาจจะหมายถึงบททดสอบ ทันใดนั้นแกรเบลก็กลับมาถึงที่ห้อง จอแดนจึงบอกเรื่องนี้ให้กับเขาว่าพวกสาวกกำลังเข้าใจผิด ข้อความเหล่านั้นมันไม่ได้หมายถึงสงครามครั้งสุดท้าย แต่มันคือบททดสอบที่มีไว้เพื่อตัดสินชะตากรรมของแต่ละเผ่าพันธุ์ ซึ่งถ้าหากตัวแทนของเผ่าพันธุ์นั้นทำแบบทดสอบไม่ผ่าน เผ่าพันธุ์ของพวกเขาก็จะถูกลบล้างไป ตัดภาพกลับมาที่แสงตำตอนนี้เชดเฮด้ากำลังเริ่มขานชื่อของผู้บัญชาการคนเก่า เพื่อเตรียมจะรับตำแหน่งของผู้บัญชาการคนต่อไป ตามประเพณีดั้งเดิมที่เคยมีมา แต่ทันใดนั้นอินดาก็เข้ามาขัด แล้วบอกว่าถ้าเชดเฮด้าอยากจะขึ้นครองบัลลังก์ก็ต้องข้ามศพของเธอไปก่อน เพราะการประลองก็เป็นหนึ่งในประเพณีเหมือนกัน จากนั้นการประลองระหว่างอินดากับเชดเฮด้าก็ได้เริ่มขึ้น พอทั้งสองคนสู้กันไปสู้กันมา ก็ดูเหมือนว่าอินดากำลังจะเป็นฝ่ายแพ้ และในขณะที่เธอกำลังจะถูกจัดการ ทันใดนั้นมาดี้ก็เข้ามาหาแล้วใช้มีดฟันไปที่ตาของเชดเฮดาทำให้เขาโกรธและคิดจะฆ่ามาดี แต่อินดาก็ขอให้เขาหยุดเพื่อไว้ชีวิตมาดี บอกว่าเธอจะยอมคุกเข่าให้ แล้วอินดาก็คุกเข่าต่อหน้าเชดเฮดา พร้อมกับบอกให้ทรีคูคุกเข่าตาม จึงทำให้ตอนนี้เชดเฮดาได้กลายเป็นผู้บัญชาการอย่างเต็มตัวแล้ว จากนั้นเชดเฮดาก็ไปตามหาคนที่เหลือรอด แต่ว่าตอนนี้ทุกคนได้หายตัวกันไปหมด เขาจึงสั่งให้ลูกน้องออกไปตามหาแล้วฆ่าทุกคนทิ้ง ซึ่งก็รวมถึงมาดีด้วย เพราะกลัวว่าพวกเขาจะกลับมาล้างแค้นอีก แล้วภาพก็ตัดมาที่เอ็กโค ตอนนี้เธอได้เข้ามาในห้องควบคุมระบบน้ำแล้ว และก็กำลังจะใส่เจมนายลงไปในน้ำ แต่ว่าทันใดนั้นพวกคลาร์กก็ได้ตามเข้ามา แล้วขอให้เอ็กโคหยุด ซึ่งเลเว่นก็เข้าไปพูดกับเธอ ว่าถ้าหากเอ็กโคไม่ยอมหยุด เธอก็จะอยู่ที่นี่แล้วตายไปด้วยกันทำให้เอ็กโคยอมเปลี่ยนใจ แล้วส่งเจมนายไปให้กับดีวซ่า แต่ว่าในขณะที่ทุกคนกำลังจะพากันกลับออกไป แอนเดอร์ก็เข้ามาหาในห้องพร้อมกับสาวกที่ล่องหนอยู่ดีเอลซ่าจึงคืนเจมไนไปให้กับเขาแล้วบอกว่าเราเจ้ากันแต่แอนเดอร์บอกว่าเอ็กโคฆ่าคนของเขาตายไป3คนแถมยังทรมานเลวิสอีกด้วยดังนั้นโทษของเอ็กโคคือต้องถูกส่งไปจำศีล20 ปีและคลาก็ต้องป้อนรหัสเพื่อเริ่มสงครามให้กับพวกเขาเพราะไม่อย่างนั้นพวกเธอจะต้องตายที่นี่แต่ทันใดนั้นโฮปก็บอกว่าแกนั่นแหละที่ต้องตายแล้วเธอก็ฆ่าแอนเดอร์เพื่อเอาเจมนายมาจากนั้นก็รีบเอามันไปเพื่อจะหยดลงในท่อระบายน้ำแต่ว่าดีเอลซ่าก็เข้าไปเอามือรับได้ทันทำให้เธอถูกเจมนายทำให้ร่างกายเปลี่ยนเป็นหินแล้วป้าดีเอลซ่าก็ได้ตายจากไป